สุขสันต์วันสงกรานต์กับ Dang Ladda Channel วันนี้ชวนมาชิมต้มปลาเมนูสำหรับรวมญาติเลยค่ะหม้อใหญ่ๆแบบนี้ต้มปลานิลค่ะดูสิคะใกล้เสร็จละอันดับแรกนะคะเราก็ได้ปลานิลตัวใหญ่มากๆกิโลกว่าๆแบบนี้เลยค่ะเราเลือกตัวใหญ่เพราะว่าเอามาต้มแล้วจะทำให้ตัวเนื้อเขาเนื้อเยอะแล้วก็อร่อยค่ะใส่เกลือแล้วก็ล้างเพื่อดับคาวแล้วก็จะทำให้ปลาเราขาวสะอาดน่ากินนี่เลยค่ะล้างเสร็จแล้วได้ผักติ้วจากตลาดค่ะวันนี้เราจะเอามาต้มใส่ปลาสวยมากๆแบบนี้เลยนะคะขายถุงละไม่กี่บาทเองแบบงามมากๆเอาไปจิ้มน้ำพริกก็ได้วันนี้ทำครัวนอกบ้านเพราะว่าไฟดับนิดหน่อยช่วงเช้าบรรยากาศครัวนอกบ้านไม่ได้ทำนานมากค่ะต้มเตาแก๊ส แล้วก็ดูสิคะ วิวทิวทัศน์รอบบ้านวันนี้ลมพัดเย็นสบายมากต้นกล้วยต้นไม้พลิ้วไหวจริงๆตรงนี้เป็นบรรยากาศดีมากเลยแต่ไม่ค่อยได้ออกมาทำเพราะว่าต้องเป็นในวันหยุดค่ะถึงจะมีโอกาสที่จะมาทำครัวนอกบ้านแบบนี้ถ้าวันทำการเราก็ต้องรีบค่ะกระทะไฟฟ้าหม้อทอดไร้น้ำมันอะไรเป็นตัวช่วยสำคัญของเราเตรียมเครื่องปรุงค่ะข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมกระเทียมพริกทำการเตรียมไว้ให้เรียบร้อยเลยค่ะนี่เลยค่ะตอนแรกได้ข่าได้ตะไคร้ไปแล้วนะคะแต่ยังไม่พอเราจะเติมเครื่องปรุงให้แน่นๆเลยเพื่อจะช่วยในเรื่องของการดับคาวได้อย่างดีนี่เลยค่ะเราตั้งกระทะไว้ตรงนู้นตั้งหม้อค่ะตั้งหม้อไว้ตรงนู้นเลย เตรียมเครื่องยังไม่เสร็จนะคะตอนนี้ใกล้แล้วดูสิคะลมพัดดีมากวันนี้วันสงกรานต์บรรยากาศดีสุดๆเลยเตาของเราร้อนแล้วค่ะวันนี้ร้อนปุดๆแบบนี้เลยเรามาเตรียมเครื่องปรุงเสร็จแล้วเอามากันเลยดีกว่านี่แหละค่ะ
Happy day, happy time and happy สงกรานต์ day
เครื่อง ปรุงของเราครบ รส ข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมกระเทียมแล้วก็ใส่มะขามเปียกกับปลานิล
มาค่ะนี่เลยค่ะ เม นูต้ม
ชิ้นโตๆแบบนี้เลยมาน้ำเดือดพร้อมละ
เมนู ต้มใส่ปลานิลตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ
ต้องรอให้น้ำเดือดนะคะแล้วเราค่อยใส่เครื่องปรุงพร้อมกับใส่ปลา
หม้อเดือดแล้วเดี๋ยวเราไปเติมเครื่องปรุงกันเลยดีกว่าเดือดปุดๆแบบนี้เลย
เพื่อจะทำให้เกิดการ ลดอาการคาวได้ใส่เกลือนำลงไปนิดหน่อย
ดูนะคะ
ที่สีเข้มข้นไม่มีอะไรนะคะเราใส่
ปิ้ว
คนอร์เพิ่มความเข้มข้นลงไปละ
เดือดดีมาก
น้ำปรุงรสของเราก็จะเข้มข้น
เครื่องของเรา
นัวๆแบบนี้ใส่ เครื่องแน่นๆที่เราเตรียมไว้ลงไปเลยค่ะ ปิดฝาสักครู่ปล่อยให้เดือดระหว่างนี้มาชมบรรยากาศรอบบ้านเราดูสิคะ
มาทำครัวนอกบ้านนะคะ ไม่ได้ทำนานมาก
ต้นหมากรากไม้เต็มไปหมดเลย
นี่เลยค่ะลองเดือดแบบนี้เลย
เดือดละเราจะเตรียมปลาเอามาใส่ได้เลยค่ะพอเราใช้เป็นเตาแก๊สนะคะหม้อเราก็จะตูดดำๆนิดหนึ่งวันนี้
ชาปลา 6 นาที รอเดือดรอเดือดรอเดือดเครื่องของเรา
นี่แหละค่ะเครื่องปรุงของเราแบบนี้เลย
พร้อมมากต้มปลา
เราสามารถเติมพริกได้นะคะเราไม่ได้ตำพริกใส่ แล้วก็เอาพริกแห้งมาใส่เพิ่มปลานิลชิ้นใหญ่ๆใส่ลงไปเลยค่ะนี่เลยค่ะ
กิน
น้ำก็เดือด ตอนนี้แค่วางลงไปนิดเดียวก็รู้สึกหอมมาก เพราะว่าเครื่องปรุงรสที่เราใส่ลงไปก่อนเนี่ย ลงไปเจอน้ำต้มเดือดเขาก็ออกฤทธิ์แล้วนะคะ นี่เลยค่ะหม้อใหญ่ๆโตๆแบบนี้ตักฟองออกไปนะคะ เพื่อจะได้ให้ ต้มของเราดูน่ากิน ต่อไปเราจะใส่อะไรคะวันนี้ที่เราได้ผักติ้วหรือ มาจาก ได้เป็นแบบดอกๆมาเลยนะคะ เราจะเอามาใส่ต้มปลาเพื่อให้มีรสเปรี้ยวนี่เลยค่ะ ใส่ไปเป็นกำๆแบบนี้เลยค่ะ ผักติ้วดอกๆแบบ เอาไปจิ้มน้ำพริกก็คงแซ่บแต่วันนี้ใส่ต้มปลารับรองสุดเด็ดนี่เลยค่ะ ใส่เข้าไปละ เต็มหม้อเลยนะคะ กดๆลงไปในน้ำนิดหนึ่งกับ ปลาตัวใหญ่แบบเต็มหม้อน้ำจะล้นหม้ออยู่แล้วนะคะ เรียบร้อยปล่อยให้เดือดอีกสักครู่ปรุงรสตามชอบนะคะ น้ำปลา ผงปรุงนัวหรืออะไรก็ได้นะคะ ใส่เข้าไปตามชอบได้เลยนะคะ ขั้นตอนนี้ถ้าใครไม่เผ็ดก็เติมเผ็ดลง หรือจะรอปรุงรสแล้วเติมทีหลัง ต้นหอมผักชีมาแล้วค่ะ ใส่เข้ามาก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อย เตรียมตักประทานได้เลยดูสิคะหม้อใหญ่ๆโตๆแบบนี้หอมมากๆ ต้มปลานิลใส่ผักขะแยง พลาดไม่ได้ใส่น้ำปลาร้าด้วยนะคะ เป็นของดีของเด็ดของเราไม่พลาดเลยน้ำปลาร้า นี่เลยค่ะ หอมสุดๆ เติมเข้าไปอีกยังไม่พอใบผักชีใส่เข้าไปเยอะๆมันจะทำให้เกิดความหอม ดูสิคะเพื่อนๆ รับรองใครเอาไปทำสูตรนี้ กินข้าวอร่อยมาก นี่เลยค่ะ เน้นพุงปลาเป็นส่วนที่หวานมันอร่อย ขอบคุณ ที่รับชม ถ้าถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ